สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอตอบคำถามของท่านสมาชิก ที่ถามมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ท่านถามมาว่าคำว่าวังเวิร์ด วังเวิร์ดในภาษาปากใต้หมายความว่าอย่างไร นี่คือคำตอบครับ คำว่าวังเวิร์ด เขียนอย่างนี้ครับ หอหีบวอแหวนไม้หันอากาศงองูสะกดอ่านว่าหวัง หอหีบ วอแหวนสระเออดอเด็กสะกดอ่านว่า เวิร์ดรวมกันก็จะอ่านว่าหวังเวิร์ด หวังเวิร์ดหรือชาวปากใต้จะออกเสียงเป็น วังเวิร์ด วังเวิร์ดหรือบางถิ่นก็จะออกเสียงเป็น ว่างเวิร์ด ว่างเวิร์ด ทั้งคำว่าวังเวิร์ดหรือว่างเวิร์ดก็นิยมใช้อยู่แถวจังหวัด สุราษฎร์ธานีกับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มันจะทำหน้าที่ดังนี้ ในกรณีที่หนึ่งก็คือทำหน้าที่เป็นคำกริยา คำว่า วังเวิร์ด วังเวิร์ดก็จะมีความหมาย ใน กริยาที่หนึ่งก็คือ เป็นห่วง วังเวิร์ด แปลว่าเป็นห่วง ดังในประโยคที่ว่า โลก เครถเร็วปันนีพอวังเวิร์ดนะ โลก เครถเร็วปันนีพอวังเวิร์ดนะ หมายความว่า ลูกขี่รถเร็วแบบนี้ พ่อเป็นห่วงนะ หรือ วังเวิร์ด เป็นคำกริยาในความหมายที่สองแปลว่าคิดถึง วังเวิร์ดแปลว่าคิดถึง ดังในประโยคที่ว่า น้องมา พี่ก็ดีใจ แต่พอน้องไป พี่ก็วังเวิร์ด น้องมาพี่ก็ดีใจ แต่พอน้องไปพี่ก็วังเวิร์ดหมายความว่า น้องมาพี่ก็ดีใจ แต่พอน้องไปพี่ก็ คิดถึง หรือถ้าวังเวิร์ด วังเวิร์ดเป็นคำวิเศษ ก็จะมีความหมายที่หนึ่งว่า ว้าเว ว้าเวดังในประโยคที่ว่า พ่อโลกรอบเม็ด แม่กระดังวังเวิร์ดอยู่คนเดียว พ่อโลกรอบเม็ดแม่กระดังวังเวิร์ดอยู่คนเดียว หมายความว่าพอลูกกลับหมดแม่ก็นั่ง ว้าเวอยู่คนเดียว หรือ ใน ความหมายที่สอง หวังเหวิด หวังเหวิด แปลว่าวังเวง หวังเหวิดแปลว่าวังเวง ดังในประโยคที่ว่า บ้านถ้าหาไม้คนก็หวังเหวิดนะ บ้านถ้าหาไม้คนก็หวังเหวิดนะ หมายความว่า บ้านเนี่ยถ้าไม่มีคนก็วังเวงนะ คำว่า หวังเหวิด หวังเหวิดถ้าเป็นกริยาก็มีความหมายอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ เป็นห่วง อย่างที่สองก็คือ คิดถึง และ ถ้าเป็นคำวิเศษก็จะมีความหมายอยู่สองอย่าง ก็คือ หนึ่งแปลว่า ว้าเว สองแปลว่า วังเวง ครับ ถ้าท่านชอบใจก็กรุณากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ก็จะเป็นพระคุณยิ่งครับ